สวัสดีครับผมชื่อทาโร่นะครับผม อายุ สามสิบ ปีครับ ปัจจุบันเนี่ยเป็นเป็นฟรีแลนซ์ครับ ตัดต่อกราฟิก ซี จี ทั่วไปเลยครับในเรื่องของการนอนเนี่ยผมก็นอนไม่เป็นเวลาครับ บางงาน บางงานก็ดึก บางงานก็เช้าอะไรเงี้ยครับ ในส่วนของการกินนะครับผมก็จะไม่ได้เลือกเยอะครับ เพราะผมก็จะกินหน้าคอมสั่งมากิน จนทีเนี้ยครับผมมันมีอยู่วันหนึ่งครับผมผมตื่นมาเนี่ย แล้วมันมีเหมือนตามันเบลอๆเหมือนมีฟิลเตอร์มาอีกชั้นที่ตาครับ บวกกับมีการปัสสาวะบ่อย แล้วทำให้ speed งานเนี่ยมันช้าลง ทำให้มีการจัดการงานที่มันช้าลง แล้วคุณภาพงานก็เสีย ลูกค้าก็ว่าช่วงนั้นคือเครียดมากๆเลยครับ หมอเนี่ยก็ได้ทำการตรวจเบื้องต้นเนี่ยก็สรุปว่าผมเนี่ยมีอาการพักผ่อนน้อย แต่พอเขาได้มีการเจาะเลือดไปตรวจเท่านั้นแหละครับ ก็คือน้ำตาลในเลือดผมเนี่ยค่อนข้างสูงเลย ก็คือใช่ครับผมเป็นเบาหวานครับ ตอนแรกเนี่ยผมค่อนข้างตกใจมากๆครับผม ผมเนี่ยคิดเอาเองว่าโรคนี้มันคือโรคคนแก่ ผมอายุ สามสิบเนี่ยไม่น่าจะได้เป็น จนได้มาเจอกับ Dr.SG นั่นแหละครับ ผมก็ซื้อมาทาน ได้สองกระปุกแรกเนี่ย อาการตาพร่าเวียนหัวเนี่ยมันค่อยๆหาย ค่อยๆหายไป กิน Dr.SG ควบคู่กับการควบคุมอาหารไปด้วยครับ ผมก็ไปหาหมออีกรอบครับ เพื่อตรวจน้ำตาลในเลือด ปรากฏว่าค่าน้ำตาลเนี่ยมันกลับมาปกติครับ มันกลับมาลดลงดีขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยกลับมาผมก็ทาน Dr.SG อย่างต่อเนื่องครับผมชีวิตเนี่ยดีขึ้นมากๆครับผมหน้าที่การทำงานของผมเนี่ย ประสิทธิภาพการทำงานของผมเนี่ยก็กลับมาเต็มร้อยเหมือนเดิมครับสำหรับใครนะครับผมที่มีอาการเดียวกับผม ผมขอแนะนำเลยนะครับสำหรับตัวนี้ครับ Dr.SG นะครับเขาใส่สารสกัดครบถ้วนสำหรับคนที่มีอาการแบบผม ก็อยากแนะนำให้ทุกคนได้ทานครับ Dr.SG ครับ